That one super.
มาใหม่สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
I want to check what's the how much the snow is.
หิมะตก <laughs> มาดู
But not,
สวัสดีค่ะ
but but not in but not in the road.
ว้าว
Oh, but I want snow to to fall down in the road.
อืมไม่เป็นไรลูกอื้อหือหิมะมาตกฤดูไอ้สสปริงค่ะใบไม้ร่วง
But it is snow.
<laughs> อากาศค่ะ
Look, it's snowing in our room.
เดี๋ยววันนี้อดัมกับเอรินจะทำอะไรครับ
Room. It's snowing in our room. No, it's ice. Um, even in the car, I think.
นี่
Yes, it is snow.
ผู้ใดบ่เคยเห็น เห็น
Hey, look up.
ไหนสัมผัส snow สิลูก
And and Daddy van too.
ไหนจับดูสิโอ้
Because it's ice.
เป็นไอซ์เลย ค่ะ
Even up. Even up, Mommy. Look.
อัพใช่ไหมข้างบน <laughs> ไปลงไปข้างล่างค่ะ ลงไปกินข้าวกันนะ ไปเอเรียนลงไปข้างล่าง สวัสดีค่ะ สวัสดีจากส่อง KhaoNiew England นะคะ วันนี้นะคะเช้านี้นะคะ หิมะตกค่ะพี่น้อง <laughs> หิมะตกช่วงสปริงเป็นครั้งแรกนะคะในรอบ สิบ ปีนะคะที่แพทมาอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเช้านี้นะคะแพทก็จะมารีวิวขนมพายฟักทองประเทศบัลแกเรียค่ะ แบบง่ายๆนะคะไม่ต้องทำ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ามันจะอร่อยขนาดไหนค่ะ ตามกันไปดูเลยนะคะ แล้วค่ะ เดี๋ยวมาชิมกันนะคะ
Oh, look behind you, Ava.
จะบอกว่ากรอบหวาน ฟักทองมากเลยค่ะ กินเป็นอาหารเช้านะคะแซ่บหรือว่าอาหารว่าง
Sour super.
อร่อยไหมครับ
Super. Yeah. B, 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 B.
อร่อยไหมเอเวอริน
Super. Super.
ตามกด subscribe ช่อง KhaoNiew England นะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์เลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ
Thank you for watching our video. Bye.